แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เล็กบอกว่านะคะ ไปส่งชลลี่จ้านะคะรถตั้ง5 คันนะคะ ขนของ ว้าวนะคะ คุณยายที่น่ารักนะคะเนาะ ก็ไปส่งนะคะยายจอยก็ไปส่งหลานสาว พี่ๆน้องๆไปส่งกันนะคะ โอ้ยนะคะ ดีใจหลายหลายลูกสาวมหาลัยสารคามของเรา นักร้องนักเรียนนักดนตรีนะคะ ผู้มีความใฝ่ฝัน เป็นคนที่มีจิตใจดีร้องเพลงเพราะน่ารักนะคะ ขอให้ลูกสาว ประสบผลสำเร็จด้านในทุกๆด้านไม่ว่าการเรียนการร้องนะคะ ทุกอย่างนะคะ เก่งและมีน้ำใจมากมายเลยนะคะ ดีใจกับแม่เล็ก ดีใจกับครอบครัว ดีใจกับแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคน คนน่ารักนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ดังทะลุฟ้านะคะ <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์สลานะคะครูสลานะคุณวุฒินะคะ นักร้องนะ ไม่ชิงทุนนะคะ โอ้ย คนเก่งนะคะ ทางมหาลัยจัดการต้อนรับอุ้ยอย่างยิ่งใหญ่เนาะ สู่รั้วมหาลัยนะคะ เขาเรียกว่า สุดยอดมากๆนะคะ ขอให้หนูนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คนสวยของแม่ๆคนเก่งนะคะ ที่น่ารักนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สาวน้อยคนเก่งของแม่ๆ อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักมากมาย เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา มีความสุข ทั้งการเรียนและการงานนะคะ ลูกสาวคนเก่ง รถตั้ง5 คันนะคะ ไปส่ง ข้าวของเนาะโอ้นะคะก้าวสู่มหาลัยแล้วนะคะ เด็กน้อยในวันนั้นนะ ตอนนี้เติบโตนะคะ แต่ว่าสาวน้อยยังไงนะคะ ก็ยังแบบเขาเรียกว่า ยังเป็นขวัญใจนะคะของแม่แม่ FC เติบโตแบบไม่หยุดยั้งนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นขวัญใจ มหาชนนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์คนเก่ง นักสู้หัวใจแกร่ง แกร่งจริงๆนะคะ ทุกเวทีฟ้าฝนยังไงนะคะ ลูกสาวคนนี้ก็ไม่หวั่นนะคะ โอ้ยสู้ตลอดทุกยิบตาเลยนะ บางทีเราดูเรายังแบบโอ้ยนะคะ ทำไมลูกสาวเก่งทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ บางทีงานติดติดกันนะคะ แต่ไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะคะ ผู้สาวคนเก่งของเราคนนี้ เรามาฟังเสียงนะคะเนาะ แม่เล็กนะ ขอบคุณแม่เล็กมากๆนะคะ
เช้านะคะทุกคน มื้อนี้เฮาสิไปส่งน้องแอมที่มหาลัย ไปส่งที่มหาลัยรถ5 คัน
โอ
ยังขนข้องกับยังบ่พออยู่รถ5 คันพุ่นนะ ไปแล้วนะคะ เราจะไปส่งน้องแอมกันแล้วนะ
<laughs> รถตั้ง5 คัน <chuckles> โอ้ยนะคะแม่ๆจ๋า โอ้ยสุดยอดนะคะกำลังใจล้นหลามนะคะ ว้าว <chuckles> มหาสารคามจากอำนาจเจริญเนาะ บ้านลูกสาวสารคามก็ไกลอยู่นะ ค่ะไกลนะคะอยู่คนละที่สักกี่กิโลอะ ย่าเคยไปอำนาจเจริญนะคะไปทำบุญหลายครั้งนะคะไปที่วัด กุดน้ำคำนะคะแล้วก็ไปในตัวเมืองนะคะอำนาจเจริญด้วยนะคะเนาะ รู้สึกจะไปบ่อยอยู่นะไปรู้สึกไปหลายครั้งที่ไปทำบุญที่วัดนี่ก็รู้สึกจะ 2-3 ครั้งนะคะ ก็ขอให้ลูกสาวเดินทางปลอดภัยสาวน้อยคนเก่งของเรา นักสู้หัวใจแกร่งนะคะ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จนะคะ ได้สมใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับ สู้ๆนะฟังอีกรอบนะคะ
ดีตอนเช้านะคะทุกคน มื้อนี้เฮาสิไปส่งน้องแอมที่มหาลัย ไปส่งที่มหาลัยรถ5 คัน ยังขนของกับยังบ่พออยู่รถ5 คันพุ่นนะ ไปแล้วนะคะ เราจะไปส่งน้องแอมกันแล้วนะ
บ๊ายบายจ้า <laughs> น่ารักมากๆนะคะ รถตั้ง5 คันนะคะสุดยอดมากๆขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่เล็กนะคะขอบคุณมากๆให้ลูกสาวประสบผลสำเร็จเดินทางปลอดภัยนะคะขวัญใจของแม่แม่ FC สวัสดี